The future is now.
สวัสดีค่ะ Good morning วันนี้นะคะเราจะมาเที่ยวกันค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้รถเลย วันนี้เราจะเดินทางโดยเรือค่ะ
ใช่ เรือครับ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบยังไม่ทันได้นึกนะคะว่าจริงๆแล้วว่ากรุงเทพเราอ่ะมีที่เที่ยวแบบแปลกๆเยอะมากเลยค่ะ แบบตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยมิวจะพาไปดูว่าแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้จะเดินทางโดยเรืออย่างเดียวเลย
รอดูมิวตกน้ำนะครับ
ไม่ตกค่ะ
ใช่
สวยงามมากเลยอ่ะ เรือลำนี้เราเคยถ่ายตอนถ่ายพรีเวดดิ้งที่เป็นวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานมื้อกลางวันกันนะคะที่เอ่อตลาดน้อย ซึ่งมิวแอบเล็งมาแล้วด้วยมิวจะพาพี่ไปทานอะไร
เดาว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ใช่มิวชอบ ซึ่งวันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวจริงๆแหละ
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวอะไร <laughs> สอบแรกถึงแล้วค่ะ กรมเจ้าท่า คือถ้าจะมาตลาดน้อยขึ้นได้สองท่าค่ะ คือกรมเจ้าท่ากับ River City แต่วันนี้เราจะมาขึ้นที่กรมเจ้าท่า เพราะว่าร้านที่เราจะไปทานอยู่ใกล้ตรงนี้มากกว่า ไป ฝนก็นะ
ยังอุตส่าห์ฝนตกอีก
มาตกอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย อุตส่าห์จะมาล่องเรือ ฝนก็มาตก เอ้ย
ฮิปสเตอร์มากเลยอ่ะ
เยอะมาก ตลาดน้อยยินดีต้อนรับนะคะ เฮ้ย มันเป็นคาเฟ่หรือเป็นอะไรอ่ะ
หอมเชียว
เอาเหรอคะ
<laughs> ขึ้นทางนี้เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะบันไดอยู่ด้านซ้ายมือ
ขอบคุณครับ
อืมดูค่ะ
มิว
โหวันนี้พามาแบบ explore โลกมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเนอะข้างล่างเป็นแบบ
ใช่ ใครจะไปรู้เมื่อกี้อ่ะ
ที่เก็บอะไหล่รถ
ไม่รู้เลยนะ ถ้าเมื่อกี้น้องเขาไม่ได้บอกว่าข้างบนมีคาเฟ่เราก็ไม่รู้เลย
มาเป็นช็อตเลย
มาเป็นช็อตเลยชนปิ้งมันเซอร์ไพรส์มากจริงๆ เพราะมันไม่คิดว่าแบบ
จะอยู่บนนี้
ใช่ เราสั่ง beef stew มานะคะ คนทำสตู
และทำทำกู๊ดเป็นพานาคอตต้าค่ะ
อ๋อ
ราดด้วยช็อตเอสเปรสโซ่พิเศษ
อ๋อ น่ารักมากเลยชื่อเมนู <laughs> มาจากเพลงอะไรนะคะ
Good time bad time
<laughs>
time bad time ประมาณนี้ค่ะ
อร่อยไหมคะ กาแฟเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยรสชาติดีมากเลยครับ
อืม อร่อยอ่ะ ให้ดูบรรยากาศตลาดน้อย มิวกับพี่เซนก็ไม่เคยมาเลยเนาะ พี่เหมือนเคยมาแบบนานมากแล้วจำไม่ได้แล้ว น่ารักดีอ่ะ นี่มีเป็นถิ่นของวัยรุ่นเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ฮิปสเตอร์นะ
ฮิปสเตอร์นะคะถ้ามีกล้องฟิล์มคือใช่เลย
บรรยากาศเหมาะกับกล้องฟิล์มมากเลยอะ และนี่ แนะนำด้วยเน็ตไอดอลอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวซ้ายนี้ไป
อ๋อมิวอยากพามาทานร้านนี้
ใช่ โอ้ยเสียใจมาก
ทำไงล่ะ
เป็นร้านที่ควรต้องมากินเลยอะแล้วนี่กินอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้ยทำไมปิดอ่ะ
ฝนหยุดแล้ว
ใช่หยุดสักที
มิวจะพาไป spot
สปอตถ่ายรูป
พิเศษ
อีกที่หนึ่งนะคะที่ไม่ว่าฮิปสเตอร์คนไหนที่มาตลาดน้อยก็จะต้องถ่ายรูปตรงจุดนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือซอยเจ้าสัวสอนนะคะ ก็จะเป็นพวกเซียงกง เซียงกงก็เป็นพวกอะไหล่รถยนต์เก่าๆอะไรเงี้ยเขามากอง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 ไว้ แต่มันคือที่ถ่ายรูปที่แบบคนเขาชอบมาถ่ายกันตรงนี้ค่ะ ใครจะไปรู้เนอะว่าแบบพวกอะไหล่รถยนต์เก่าๆพวกเนี้ยพอวางรวมกันแล้วจะแบบเป็นอะไรที่ ถ่ายรูปแล้วสวยได้ ก็กินเนาะ มีอาหารกิน หิวข้าวเนี่ย น่ากิน นี่คือรถนะคะที่ เป็นอีกหนึ่งสปอตที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
นี่ตอนนี้เขามีงานด้วยมั้งเนี่ย ที่เป็นไฟอ่ะมิวเห็นไหม
ใช่มันก็จะมีเนี่ย ติดติดไว้ทั่วตลาดน้อยเลย
อืม ตอนกลางคืนก็จะเปิดให้ชม
อืม
อืม ในนี้มีสระน้ำด้วยอ่ะ
ว้าว
มิวอย่าโดด
เราเคยมาถ่ายละครที่นี่อ่ะ
เวอร์
จริง
จำผิดหรือเปล่า
น่าจะใช่ เรื่องชาติพยัคฆ์ แต่เมื่อก่อนยังไม่เป็นแบบคาเฟ่แบบนี้เลยอ่ะคืออันเนี้ยเป็นที่สอนดำน้ำเมื่อก่อน
อืม กลางเมืองด้วย
เฮ้ยเราเคยมาถ่ายมาจำได้แล้วเป็นฉากแบบมือโดนข่มขืนแล้วถ่ายในห้องนี้ ว้าว ใช่เราเคยมาถ่ายจริงๆ ที่บ้านจีนอันนี้นะคะ ก็เหมาะกับคนที่แบบอยากจะมาถ่ายรูปฮิปๆนะคะ ก็ มาถ่ายได้มันก็จะเป็นแบบมูดเหมือนแบบบ้านจีนเก่าๆแบบสมัยโบราณอะเนาะใช่ก็
ใช่ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง มีน้ำ
เออ
มีคาเฟ่อะไรเงี้ยเผื่อใครแวะมา
ฮัลโหลแม่อยู่ไหนแล้ว นี่กำลังจะ กำลังจะข้ามฟากไปค่ะเดี๋ยวจะไปดูงานด้วยกันนะคะ เอาไปไหนกันต่อคะพี่เซน
Icon Siam
คะเราอยู่ที่งาน Immersive Arts of ถวัลย์ ดัชนีนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน
ดีค่ะสวัสดีครับ
ดอยค่ะพี่ดอยเป็น ลูกชายของอาจารย์ถวัลย์นะคะ
ครับ
พี่ดอยค่ะ
เรียนขออนุญาตนะครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า เป็นยังไงบ้างคะ exhibition วันนี้
โอเค งานนี้เราเรียกชื่อว่าเป็น Immersive Art of ถวัลย์ ดัชนีนะครับ ก็เป็นงานที่เราเอางานศิลปะมารวมกับเทคโนโลยี
ก็เป็นการแสดงผลงานศิลปะที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไร
ใช้เทคโนโลยี
ใช้เทคโนโลยีเป็นครั้งแรก เลยนะคะของที่นี่นะคะ ก็เป็นเป็นถือเป็นงานระดับโลกเลย ซึ่งก็แบบเหมือนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างเรานะคะ ที่แบบว่าจะต้องมี
ที่ชอบงานศิลปะด้วย
ใช่มีศิลปะ มีไลฟ์สไตล์ มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ค่ะ
นิทรรศการครั้งนี้ครับ ก็เป็นนิทรรศการแรกในรอบ สิบ ปีที่อาจารย์ถวัลย์กลับมาจัดอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ามาในครั้งนี้ก็จะมาในรูปแบบใหม่
ค่ะ
ที่เป็นเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนปกติดูอย่างรูปแบบนี้ มันก็จะดูเหมือนรูปปกติใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็สแกน
ค่ะ
คิว อาร์ เข้าไป มันก็จะเป็นสามมิติออกมาอะไรเงี้ย มีสอง สองวิธีที่จะดูได้ก็คือว่าเข้าไปใน ไอ จี ของอาจารย์ถวัลย์นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นตรงนี้
นี่คือใน Instagram นะคะ
อะไรแบบนี้ ใช่ครับ ก็จะปล่อยเสียงนี้ได้ หรือว่า จะมีฟิลเตอร์
อ๋อมีหลายอันเลย
ใช่ยกตัวอย่างอันนี้อย่างเงี้ยครับ แล้วกด Sign in
ขอลอง
ก็ดู
เป็นเซลฟี่เหรอคะ
นี่ครับเซลฟี่ตัวเอง
<laughs> ต้องดูในนี้ ต้องดูในนี้
ลองกดที่ตาดูครับ กดที่ปากดู
กดที่ตาเหรอคะ
ใช่ มือกดที่ตา มันก็จะเปลี่ยนกดที่ปาก
โอ้
อ๋อ <laughs>
เอาอ้า อ้าปากกว้างๆครับ มันก็พ่นออกมาได้ด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้
แล้วก็
อ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้
โผล่มาเลย
ใช่
ให้ดู ที่การนะคะ ก็คือกดกล้องนะคะ แล้วก็ สแกนอย่างนี้
ใช่ แล้วก็เอาไปส่องที่รูปอ่ะ
แล้วก็ไปส่องที่รูป เนี่ยก็ขึ้นสามมิติขึ้นมาเลยเห็นไหม
เปิดเสียงด้วยนะคะ
พี่ลองเข้าไปยืน
ต้องยืนข้างๆครับ
แล้วเข้าไปยืนข้างๆนะคะ ใกล้อีกใกล้อีกไหมใกล้ โอเค หนึ่ง สอง สาม
ขยับไหมฮะ
ถ้าฉันอยากจะมี ง่ายนะ
ระวังโดนกัดนะ
พี่ดอยคะ
ค่ะ
คะเหรียญอันนี้คือยังไงบ้างคะ
คือเหรียญอันเนี้ยชื่อว่าเหรียญสุริยภูมิจักรวาลครับ
สุริยภูมิจักรวาลนะคะ
ใช่ อาจารย์ถวัลย์เนี่ยไปอยู่ที่เยอรมันแล้วก็วาดรูปนี้บนยอดปราสาทที่เยอรมัน แล้วก็ได้ฉายาว่าเป็นศิลปินจันททองคำเราก็เอาแรงบันดาลใจตรงนั้นนะฮะบนยอดปราสาทตรงนั้นน่ะ เอามาทำเป็นงานประติมากรรม
<laughs> โอ้ เห็นไหมคะ นี่ให้ดูให้ดู
ชาติของมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนนั้น ในใจของเขา ล้วน เอาชนะมารได้ มีสัตว์สองตัวอยู่ในจิตใจ ตัวหนึ่งใจดีและสว่างไสว ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นเต็มไปด้วยโทสะและความมืดมน ควรรับใช้กู
เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้แบบโอ้ยงานแบบสวยมากเลยนะคะแล้วก็แบบเจ๋งมากๆเลยเนาะเป็นแบบเหมือนกัน
ใช่ ประสบการณ์ใหม่มาก
ใช่เหมือนเอางานของอาจารย์ถวัลย์นะคะมารวมกับเทคโนโลยี เราก็เลยได้เห็นเป็นแบบอาจารย์เป็นภาพของอาจารย์ถวัลย์ที่แบบขยับได้มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาชมได้นะคะที่ Icon Siam นะคะ ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้เขาจะมีรถไฟฟ้าเปิดแล้วด้วยนะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคมนะ ก็หลังจาก สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถมาทางรถไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ค่าเข้าก็แค่ สามร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ
สำหรับชั้นบน
ใช่สำหรับชั้นบน
ชั้นบนชั้นสอง
ส่วนชั้นล่างเมื่อกี้นะคะ ก็ชมฟรีค่ะ อืม
ด้านบนนี้มีค่าใช้จ่าย สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเขามีโปสเตอร์ให้ด้วยอ่ะ ก็คือโปสเตอร์ก็แบบ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบชมฟรีเลย นอกจากงานนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นเหมือน Art Exclusive Dining Show นะคะ ก็คือเป็นเป็นเหมือนไปทานดินเนอร์นะคะ
ดินเนอร์
โดยที่เขาจะให้เชฟเนี่ยมารังสรรค์เมนูพิเศษนะคะ ผสมกับศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ด้วยว้าว
ใช่ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ
ก็
จองบัตรเข้าชมและสำรองที่นั่งสำหรับ
ค่ะ
Art Exclusive Show ได้ที่ Facebook ถวัลย์ ดัชนีนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ พาขึ้นเรือนะคะป๊าป๋า <laughs> พาป๊าขึ้นเรือ ตอนแรกเนี่ย อยากจะให้ป๊าได้ดู <laughs> ชูสองนิ้วด้วย ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินหน่อยนะ แต่ว่าฟ้าไม่เปิดเลยวันนี้เพราะเมื่อกี้ฝนตก
เดี๋ยวเราจะลงเรือกัน
ใช่
แต่ให้มิวว่ายน้ำตามไป
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> พี่อะว่าย <laughs> อดดูพระอาทิตย์ตกดินเลยอ่ะ
นี่เรือแบบสาดโค้งมาด้วยดูดิ
<laughs> ป๊า <laughs> เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหมคะ มีคนแอบ <laughs> โอ้วิวดีมากๆเลยนะคะ อากาศก็ดีมากเลย เย็นด้วยอ่ะ
ผมก็อร่อยมากเลย
<laughs> เอ้บ๊ายบายหน่อยค่ะ <laughs> เราเจอเรือแล้วนะคะอีกลำหนึ่ง
นี่โอ้โห กัปตันมิว
ไม่กล้าขยับตัวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งเรือมาลงที่ตลาดน้อยอีกแล้วนะคะ เราก็จะลองพาทุกคนมาดูนะคะว่าที่มิวบอกว่ามันเป็นแบบมีไฟโชว์ๆเนี่ยตอนคืนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนกลางคืน
ถึงแล้วค่ะบ้านจีน
ก็ยังนำไปแลกเครื่องดื่มด้านในได้ด้วยครับ
อยากดูเหรอ
เข้าเชิญครับ
มีปลาด้วยมีปลา
ไหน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 นี่เปล่านี่เปล่า <laughs> อ๋อเปล่าว่ายน้ำอยู่ในสระไม่คิดว่าจะมีแบบนี้เลยอ่ะ
ดีเมืองไทยมีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ แล้วคือ happening มากเพราะว่าคนเยอะมากดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปบ้านริมน้ำนะคะ ที่เราไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ เขาบอกว่าสวยมากเหมือนกันค่ะ
<laughs> นกนกนก นี่คือตรงศาลเจ้า
ไม่ได้
รักมิว
ไม่กล้าพูด เป็นยังไงคะ
สนุกดีนะ
ตลาดน้อย
แปลกตาแปลกใจ
แปลกตาแปลกใจ พี่เซนเดินไปแล้วก็ถามว่า นี่เขามาทำอะไรกันเยอะขนาดนี้ทำไมคนเยอะขนาดนี้ แต่เรางงจริงเนาะ
งงจริง ใครจะไปคิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เออ
แต่มันมีที่
ใช่
ถ้าคนชอบถ่ายรูปนะครับ แนะนำจริง
ค่ะ
ๆ ว่ามันเป็นสถานที่ที่น่ามาถ่ายรูปมาก ๆ เลย
ใช่
เพราะมันมี lighting ที่ดี มีบรรยากาศที่ดีและแต่ละ
อืม
spot เนี่ยเป็นศิลปินเก่ง ๆ ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ เขา เขา เขาจะเหมือนแบบ เป็นแบบศิลปิน
หลายๆที่หลายๆคนมาจัด
หลายๆคนมาแบบทำแต่ละที่ อะไรอย่างเงี้ย
แสดงเป็นโชว์แสง
ใช่ ก็เหมาะ
ชื่อ Awakening Bangkok
ใช่ เหมาะกับการมาถ่ายรูปนะคะสำหรับเหล่า Hipster ทั้งหลาย <laughs> เฮ้ย กลับมาที่ฝั่งแล้ว ก็เป็นการ การมาเที่ยวแบบอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือเดินทางโดยเรือนะคะ แล้วก็ไปตามท่าต่างๆ แล้วก็ลงไปเที่ยวนะคะ ก็สนุกสนาน ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเป็นอะไรที่แบบแปลกตามากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วมิวกับพี่เซนนะคะ ก็เป็นแฟนคลับ แล้วก็ชื่นชอบนะคะ ผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านี่เรามีหลักฐานนะคะ เราชื่นชอบจริงๆนะคะ นี่เป็นรูปม้าค่ะ เป็นรูปที่แบบอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามิวอ่ะเกิดปีม้าด้วยค่ะ แล้วก็รูปนี้ก็เป็นรูปม้าด้วย ก็เป็นรูปที่แบบมิวชอบมากเลย แล้วก็แบบ stroke ของแบบ brush นี่คือแบบชอบมากทรงพลังมากเลยค่ะ สวยไหมคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้มิวด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะให้มิวพาไปเที่ยว ไปกิน ไปเล่นที่ไหนต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย